ก็จะเป็น พี ศูนย์ ศูนย์ บี ดี นะฮะ เป็นโค้ดเฉพาะของเขาเลยในเรื่องของอากาศอ่ามันรั่ว ท่ออินเตอร์แตก แผงอินเตอร์แตก ท่อบนแตก ท่อล่างแตกเนี่ย จะโชว์ด้วยโค้ดตัวนี้ทั้งหมดเลย พี ศูนย์ ศูนย์ บี ดี ทีนี้ หลังจากที่เราทำการแก้ไขโดยการเปลี่ยนตัวท่ออินเตอร์เสร็จแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการลบโค้ดไฟโชว์ที่โชว์อยู่ณตอนนี้นะฮะ โดยการใช้เครื่องสแกนเนี้ยลบโค้ดออก เดี๋ยวผมจะทำการลบโค้ดออกอ่าเดี๋ยวดูตัวพอเราครบลบโค้ดออกเนี่ยไฟรูปเครื่องยนต์ตรงนี้มันจะหายไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะทำการลบโค้ดนะฮะ เราจะทำการลบโค้ด โอเคเขาก็จะถามขึ้นมาต้องการลบโค้ดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวคอยดูไฟรูปเครื่องยนต์ตรงนั้นนะฮะ มันจะหายไปนะครับ มันจะหายไป อ่า เห็นไหมหายไปแล้ว เห็นไหม ก็คือการลบโค้ดเสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะฮะ เรียบร้อยจากทีนี้รถคันนี้ก็พร้อมที่จะใช้งานอ่ะ